สวัสดีครับเช่นเคยครับ ช่อง Kaoyod Happy Shooting ครับ มาอีกหนึ่ง โบกหนึ่งโบก นี่ Springfield จากคลิปที่แล้วนะครับ ได้ ทำการติดตั้ง red dot เข้าไปนะครับ ชุบ อ๋อ rare item หายากนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ร้านไหนก็ไม่มี มือสองก็น่าจะมีนะครับ Springfield Prodigy นะครับ ดี เอส ตัวนี้ลำกล้อง blue barrel หนาๆแบบนี้เลย ติด dot มาให้พร้อม แต่งได้สวยนะครับ เห็นหลายๆคนไปแต่งมาก็ใช้ได้เลย ตอนนี้ก็จะเอามา set zero dot ระยะที่ผมทำการก็ ง่ายๆครับ สิบ เมตร ให้อยู่ในกลุ่ม สอง นิ้วก็พอ นะครับ กระสุนที่ใช้วันนี้ก็นี่ครับตัวนี้ เพราะว่าติดมาอยู่แค่กล่องเดียว นี่มากับพร้อมซองตัวนี้ครับ จัดเป็นเซตมาเลย T Series Black Hawk T Series แอล ทู ซี ตัวนี้ตัวนี้นี่ครับ ใส่ได้พอดีเลยนะครับ นอกจากจะใส่ Springfield ได้แล้วนะครับ ก็ มี Staccato ด้วยนะครับ Staccato เอ็กซ์ ซี Staccato เอ็กซ์ แอล แล้วก็ Springfield Prodigy นะครับ นี่ Hip Carry นะครับ ติดที่เอว ล็อกดีนะครับ เป็นการล็อกล็อกตัวโก่งไกนะครับ แน่นหนาดี ซองแข็งแรง ทนทานมีปุ่มปรับ หลวมแน่นได้ตรงนี้ สอดเข็มขัด ตรงนี้ได้เลย อ่า ปุ่มปลด หอยมือปลดขึ้น มีการแย่งหน้าหลัง ค่อนข้างที่จะคล่องลื่นดีเลยครับ กับ Black Hawk T Series แล้วเขาก็แถมตัวนี้มาด้วยนะฮะ อ่า ในกล่องเนี่ย แถมตัวเขาเรียกว่า ตัวปลด ปลดเร็วไหม เนี่ย ตัวเนี้ย คล่องดีเหมือนกัน ง่ายดีเหมือนกันครับ เวลาเราจะมีเข็มขัด หลายเส้นหรือว่ามีซองแค่เส้นเดียวเนี่ย อยากไปใส่เข็มขัดนู่นนี่นั่นเราก็สามารถ นี่ครับ บีบสองข้างตรงนี้ แล้วก็เปิดปิด แล้วก็ใส่สอด ปิด ก็ได้เหมือนกัน ปรับระดับได้หลายระดับนะครับ นี่ครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองโล ก็คือหกระดับนั่นเอง หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ข้างในก็นี่ครับ สามารถปรับระดับเข็มขัดได้ด้วย นี่ตรงนี้ดึงออกมีสามระดับนะครับ มีแต่มีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุด เจ็ดห้า แล้วก็สองนิ้วนะครับ เป็นนิ้ว ตรงนี้ทำอะไรได้อีกเนี่ย เหมือนจะเปิดได้ ตรงนี้จะเปิดมา service อะไรสักอย่าง ระบบกลไกล็อกของเขานะครับ ผมก็เปิดไม่เป็นหรอก ก็ไม่ต้องเปิดแล้วกัน แค่นี้ครับ Black Hawk T Series ครับ แนะนำอีก ยี่ห้อหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งครับ น่าใช้ เก็บก่อนเอ้ยผิดด้าน อืม โอเคครับทีนี้ก็จะไป set zero dot ตัวนี้กันเลยครับไป Springfield Prodigy เดี๋ยว set zero dot ให้ดูครับ ก็จะเซตอยู่ที่ประมาณสัก สิบล้านแหละที่พูดไปนะครับ เป็นตัวนี้ก็เป็นปืนใหม่ๆซิงๆเลยนะครับ ที่ออกจากร้านมาก็มาทำการ วาง dot แล้วก็ set zero dot ให้นะครับ เป้าก็อยู่นู่นแล้วอยู่ที่ระยะ สิบหลา โอเคปรับ dot ให้พอดี นะ feel ดีเหมือนกันนะเนี่ย จะยิงสามนัดนะครับแล้วก็ไปดูกลุ่มแล้วค่อยปรับ โอ้โห ดูสิเอาเอา เอาไป เอาน่าจะยิงได้ พร้อม อืม พร้อมครับ อืมไก่แข็งอยู่นะเนี่ย โอเค save ดูแล้วก็จะปรับไปซ้ายนั่นแหละครับ คิดถ้าสักครึ่ง สักห้าขีดก็พอ สามสี่ห้า โอเคครับนะครับถ้ากลุ่มมันอยู่ขวาเนี่ย เราก็มาปรับทางซ้ายขวาคือคืออยู่ จุดนี้นะครับนะ ตามลูกศรตัว R ชี้ตามลูกศรก็หมุนขวาหมุนตามตัว R นะก็จะไปขวา ถ้าอยากให้กลุ่มมาซ้ายก็หมุนตรงข้ามกันนะครับสูงต่ำก็น่าจะได้แล้ว โอเคค่าของ dot ตัวนี้ครับก็คือหนึ่งขีดหนึ่ง เอ็ม โอ เอ ถ้าตั้งที่ระยะสิบหลาเนี่ยหนึ่งขีดจะไป ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว นะครับประมาณนั้นอ่ะ ลองยิงอีกทีหนึ่ง ลืมปลด safe อีก นิ่มมากเลยนะ ปืนเดิมๆมาไกลแข็งนี่อยู่แข็งแข็งนิดนึง มาละ อีกสักนิด ดูเหมือนมันจะต่ำ ไปหน่อยปรับ up สูงต่ำอยู่ข้างบนนะครับบน dot เนี่ย หมุนทวนเข็มเนี่ยตามหรือตามลูกศรเนี่ยกลุ่มกระสุนจะขึ้นนะครับแต่ถ้าหมุน ทวนก็ กลุ่มมันก็จะต่ำ ปรับขึ้นไปสักห้านะครับประมาณครึ่งนิ้วคือ ศูนย์จุดห้า นิ้ว นั่นเอง ยิงดูครับจุดเดิมนี่แหละกด save มันดิ้นนะมันดิ้นนะเป้ามันดิ้นนะ โอเคน่าจะได้แล้วแหละ โอเคน่าจะได้แล้วครับ กี่นัด น่าจะหนึ่งสองสาม สามนัดเดี๋ยวลองยิงเพจดู save ปืนแล้วนะครับ ยิงเพจล้มมันก็ แม่นแหละ โอเคดูเพจนะครับดูเพจเซจะยิงโดนไหมสามเพจสามนัด Springfield Prodigy พร้อม โอ้ โอ้ ดีนะเนี่ย recoil ดีมากเลยน้ำหนักก็ดี น่าสนใจ ขออีกสักหน่อยขออีกสักหน่อย เดี๋ยวลองดูอีกสักสี่เพจครับไปตั้งเพจก่อน ใช้ได้ใช้ได้ ดีน้ำหนักดี กูดเลยครับกูดเลย คลิปนี้ก็จะเป็น บรรยากาศใหม่ๆนะครับที่ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับในคลิป Kaoyod Happy Shooting ก็ช่วงนี้ก็อาจจะได้เห็น บ่อยๆนะครับกับบรรยากาศแบบนี้ กับบรรยากาศการซ้อมต่างๆนะครับอืมโอเคพร้อม สองสามสี่โอเค ready up ก็โอเคนะครับนิ่มดี เคลียร์ Springfield Prodigy Trijicon SRO Very good feel ดีมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Kaoyod Happy Shooting ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ